เรื่อง แม่ชีผีเฮี้ยน ในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่ง มีวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา ชาวบ้านมักมาไหว้พระทำบุญและปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้เป็นประจำ วัดนี้เคยเงียบสงบและเต็มไปด้วยศรัทธา จนกระทั่งเรื่องราวลึกลับเริ่มเกิดขึ้นเมื่อแม่ชีพิมพ์ หญิงสาวที่เคยเป็นที่เคารพรักของคนในหมู่บ้าน เสียชีวิตลงอย่างปริศนาในกุฏิของเธอ การจากไปของแม่ชีพิมพ์แม่ชีพิมพ์เป็นผู้หญิงที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า เธอบวชชีตั้งแต่อายุยังน้อย และปฏิบัติธรรมในวัดนี้มาตลอดกว่า 15 ปี ชาวบ้านรักและนับถือแม่ชีพิมพ์เพราะความเมตตาของเธอ ใครมีปัญหาทุกข์ใจมักจะมาขอคำปรึกษาจากเธอ และเธอจะให้คำแนะนำด้วยสติและความปรารถนาดีเสมอ และวันหนึ่ง แม่ชีพิมพ์ถูกพบเสียชีวิตอยู่ในกุฏิของเธอ ชาวบ้านพยายามสืบหาสาเหตุการตาย แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมแม่ชีพิมพ์ถึงเสียชีวิต ทั้งที่เธอเป็นคนแข็งแรง และไม่เคยเจ็บป่วยหนัก หลังจากแม่ชีพิมพ์เสียชีวิต บรรยากาศในวัดเริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นวัดที่มีความเงียบเหงา ชาวบ้านรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เหตุการณ์ประหลาดหลังการตาย ไม่นานหลังจากการเสียชีวิตของแม่ชีพิมพ์ เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในวัด ชาวบ้านที่มาปฏิบัติธรรมตอนกลางคืนมักจะได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆ ลอยมาจากกุฏิที่แม่ชีพิมพ์เคยอยู่ หลายคนบอกว่าได้ยินเสียงนั้นชัดเจนเหมือนมีคนอยู่ในกุฏิทั้งที่มันควรจะว่างเปล่า และบางครั้งชาวบ้านเห็นเงาร่างของผู้หญิงในชุดขาวเดินอยู่บริเวณวัดในยามค่ำคืน เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ กลับพบว่าร่างนั้นค่อยๆ เลือนหายไป หลายคนเชื่อว่าวิญญาณของแม่ชีพิมพ์ยังไม่ได้ไปไหน เธอยังคงวนเวียนอยู่ในวัด และสิ่งที่แปลกคือแม้เธอเคยเป็นแม่ชีที่มีเมตตา แต่พลังงานของวิญญาณที่ชาวบ้านสัมผัสได้กลับรู้สึกถึงความโกรธและความเศร้าอย่างรุนแรง ติดตาม EP ที่ 2 ครับ